สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับหัวข้อ Social Skill กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มิสอุ้มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายค่ะ การแต่งกายเป็นเรื่องที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ เป็นการทำงานง่ายๆ เพื่อฝึกความรับผิดชอบ และยังช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์การแต่งกายกันเลยนะคะ
เสื้อ
Shirt.
กระโปรง
Skirt.
กางเกง
Trousers.
เรามาดูวิธีการแต่งกายกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการแต่งกายกันเลยนะคะ แล้วก็เอาเสื้อออกจากไม้แขวนเสื้อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาแขนข้างหนึ่งสอดเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ สวมเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เสื้อแบบนี้มันจะมีกระดุมนะคะ เด็กๆ เราก็ติดกระดุมเม็ดที่หนึ่งค่ะ กระดุมใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ติดกระดุมเม็ดที่สองค่ะ มันก็จะมีรูกระดุมแบบนี้นะคะ เด็กๆก็เอากระดุมใส่เข้าไปตรงนี้ตรงที่รังดุมนะคะ ตรงนี้เลยก็จะได้แบบนี้นะคะ ติดให้หมดทุกเม็ดเลยนะคะ เด็กๆ ติดให้หมดทุกเม็ดเลยนะคะ ว้าว ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ เราจะมาใส่กระโปรงกันค่ะ บางตัวก็มีซิป บางตัวก็ไม่มีซิปนะคะ เด็กก็รูดซิปออกมา ใส่เข้าไปค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ใส่แบบนี้เลย แล้วก็รูดซิปขึ้นไปค่ะ ว้าว เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่กางเกงกันค่ะ เด็กๆก็ดูข้างหน้าข้างหลังนะคะ บางตัวมันจะมีกระเป๋านะคะ เอากระเป๋ากางเกงไว้ข้างหน้านะคะ ก็สวมไปค่ะ ข้างที่หนึ่ง ใส่เข้าไปง่ายค่ะ ง่ายๆเลย ข้างที่สองนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นไป ว้าว เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆว่าการแต่งกายด้วยตัวเองไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ มิสอุ้มคิดว่าเด็กๆคนเก่งทำกันได้แน่นอนค่ะ เด็กๆคะช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้ว เด็กๆอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาว ใส่กางเกงขายาวกันด้วยนะคะ ร่างกายของเด็กๆจะได้อบอุ่นค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปหรือส่งคลิปวิดีโอการแต่งกายมาให้ teacher ประจำชั้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มิสอุ้มต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ